สวัสดีค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน สภาพสวยเหมือนใหม่ออกห้างเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Cruze 1.8 LTZ ตัวท็อปสุด มีปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้ ระบบเบรก ABS มีแอร์แบ็ก รถปี 2012 ไม่เคยติดแก๊สค่ะ สภาพสวยกริบเลยนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ น็อตไม่ขยับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานทุกจุดเลยค่ะ รถสภาพสวยมากๆนะคะ เอาไปใช้กันแบบคุ้มค่าคุ้มราคา บุ๊กเซอร์วิสอยู่ครบ สีสันสวยเงางามรอบคันค่ะ เป็นสีเดิมโรงงานด้วยนะคะ หลังคาก็เงาเงาวิ้งวิ้งเลยค่ะทุกท่าน Full Option ปุ่มกดสตาร์ท พวงมาลัย multi function พร้อม Cruise Control เบาะหนังแท้เดิมโรงงานค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED เลขไมล์ 114,000 กิโลเมตร เป็นไมล์แท้ค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ 1,800 ซีซี LTZ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ 100% ค่ะ รถสวยมากๆนะคะ ตรงปกค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไม่ควรพลาดนะคะทุกท่าน คันนี้เข้าไปชมตัวรถก่อนตัดสินใจได้เลยนะคะ แบบพร้อมใช้ค่ะ ไม่มีงานเก็บไม่ต้องซ่อมอะไรค่ะ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ สภาพสวยแบบนี้ราคาสุดคุ้มนะคะ 139,000 บาท เครื่องเดิมโรงงาน 1,800 ซีซี อัตราการเร่งดี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่มีควัน เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆ ไม่มีสะดุด เสียงเครื่องเงียบๆ แห้งๆ ไม่มีหยด ไม่มีเยิ้มนะคะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม smooth ครบปกติทุกเกียร์ค่ะ สามารถเดินทางไกลได้สบาย บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ห้องท้ายเดิมสนิท น็อตไม่ขยับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะทุกท่าน สภาพสวยกริบนะคะ ภายในสะอาดค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยทีเดียวนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ครบทุกบานนะคะ มองข้างเป็นไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อก ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวสุดไม่มีดัง ไม่ส่ายไม่ร่อนค่ะ สามารถทำความเร็วได้สบาย ล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มทุกอย่างนะคะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วย ป้ายทะเบียนขอสลับออกค่ะ 139,000 บาทสนใจดูรถได้แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อคุณเหน่งโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิป ท่านสามารถแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะทุกท่านสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปรับรถด้วยตนเองนะคะ ทางด้านผู้ขายมีบริการขับส่งได้ทั่วประเทศค่ะ สามารถวิดีโอคอลให้ชมสดๆก่อนได้ด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ